กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลนครเกาะสมุย ประชุมการใช้เงินสมทบให้มีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ภายในห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายณัฐพล รัตนรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้เปิดการประชุมคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลนครเกาะสมุย โดยมีนายณัฐวุฒิแก้วมีศรี ประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนทั้ง 7 ตำบลเข้าร่วมประชุม สำหรับการจัดประชุมครั้งนี้นายณัฐพล รัตนรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้ขอความร่วมมือคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลนครเกาะสมุยทั้ง 7 ตำบลของอำเภอเกาะสมุย ในการใช้เงินสนับสนุนที่เทศบาลนครเกาะสมุย จัดสมทบให้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะในเรื่องนี้นายรามเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย และคณะผู้บริหารรวมถึงสมาชิกสภาเทศบาล ได้ให้ความสำคัญกับสวัสดิการของพี่น้องประชาชนในชุมชน เพราะเงินสมทบที่เทศบาลนครเกาะสมุยสนับสนุน คือภาษีของทุกคนที่ย้อนกลับไปช่วยเหลือและเติมเต็มให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน ที่คณะกรรมการกองทุนสวัสดิการเทศบาลนครเกาะสมุยดูแลทั้ง 7 ตำบล ซึ่งการจะใช้เงินสมทบนั้น คณะกรรมการแต่ละชุมชนจะต้องเขียนโครงการเพื่อขอรับเงินสนับสนุนสำหรับโครงการใดที่เสนอผ่านคณะกรรมการที่อนุมัติแล้ว จะต้องดำเนินการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามระเบียบของกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมกับรายงานผลการดำเนินโครงการที่ได้ขออนุมัติ โดยคณะกรรมการสวัสดิการชุมชนทั้ง 7 ตำบล จะต้องมีหลักฐาน พร้อมภาพถ่ายการดำเนินโครงการ ส่งมายังกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลนครเกาะสมุย เพื่อรวบรวมเอกสารและรายงานผลการดำเนินโครงการมายังกองสวัสดิการ เทศบาลนครเกาะสมุย เพื่อรวบรวมผลการดำเนินงานสรุปให้ผู้บริหารเทศบาลนครเกาะสมุย ให้รับทราบต่อไป ส่วนเงินช่วยเหลือสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลนครเกาะสมุย ขอให้คณะกรรมการแต่ละตำบลเร่งดำเนินการเพื่อนำเงินช่วยเหลือสมาชิกได้ทันสถานการณ์
ตามระเบียบไหมนะคะอันนั้นก็คือเวลา ฝ่ายตรวจสอบ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน